สวัสดีนะครับ พี่น้อง Versys ทุกท่าน ทุกคนก็จะพบปัญหาเหมือนผมนะครับว่า โช้คหลัง มีอาการ ไม่สามารถปรับหมุนปรับได้ ปึ๊บ ครับปรับตัวนี้ แล้วมันไม่ทำงานนะครับ ได้ดูในคลิปของพี่ ใน YouTube นะครับอุปกรณ์ ก็จะมีตัวนี้ ก็มีไซลิงมีสายออกซิเจนตู้ปลา แล้วก็ ยังไม่โฟกัส เป็นเข็มของนมหนู Honda Wave เมื่อเราเอามาแล้วเราก็มาตัดช่วงเข็มช่วงปลาย ตัดออกให้เกือบถึงเกลียว นะครับ ก็จะได้เป็นรูแบบนี้ แล้วเราก็ใส่เข้าไป ตามนี้เลยครับ ส่วนน้ำมันที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นน้ำมันไฮดรอลิก ที่เหลืออยู่ที่บ้านนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ ก็โดยการ ขั้นแรกเราขันน็อตตัวนี้ออกนะครับ เพื่อที่จะเอาประกับนี้ออก แล้วก็หลังจากนั้น เราใช้กุญแจ นะครับตัว T25 นะครับ ที่เป็น ฟันเฟืองแบบนี้ นะครับแล้วก็มีรู นะครับเพื่อใช้ในการขัน ตัวเติมน้ำมันนี้ออกมานะครับ ระวังแหวนรองด้วยนะครับตอนเอาออก จากนั้น ก่อนที่ผมจะขัน ผมใช้วิธี ปรับลงมาให้เป็นซอฟต์สุด นะครับ แล้วก็ขันเปิดออก พอขันเปิดออกปุ๊บเรา เอาน็อตตัวนี้ออกพร้อมกับแหวน จากนั้นผมก็จะเอาผ้ารองตรงนี้เพื่อให้น้ำมันที่ไหลลงมาตรงนี้จะได้ไม่เลอะ นะครับแล้วผมก็หมุนไปที่ฮาร์ด หมุนไล่อากาศออกไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีน้ำมัน ไหลออกมาจากตรงนี้ เมื่อมีน้ำมันไหลออกมาตรงนี้ ผมก็จะทำการหยุดหมุน จากนั้นเราก็ทำการ เอาอุปกรณ์ตัวนี้ ใส่เข้าไป แล้วก็เราหมุน หมุนหมุนหมุนเพื่อเอาอันนี้เข้าไปนะครับ เมื่ออันนี้เราใส่เข้าไปเรียบร้อย ผมก็จะหมุนต่อไป หมุนฝั่ง hard หมุนต่อไปเพื่อไล่น้ำมันจากในโช้ค เข้าไปสู่ตัว syringe ของเรา นะครับ เพื่อเป็นการไล่อากาศออก ไล่อากาศออกจนอากาศหมด จากนั้น เราก็ทำการ นะครับ มือข้างหนึ่ง เรากด เพื่อให้น้ำมันออกจากเข็มไซลิงนี่ครับ ในขณะเดียวกัน มืออีกข้างเราก็จะทำการหมุน หมุนตัวนี้ครับ เพื่อปรับไปทาง soft เพื่อให้น้ำมันเข้าไปข้างในนะครับ เป็นการเติมเข้าไป เราก็หมุนไปเรื่อยๆ เรากดไปพร้อมๆกัน หมุนหมุนหมุนไปจนสุดนะครับ จนมันเต็ม อันนี้วิธีเติมของผมนะครับ ไม่แน่ใจว่าผิดถูกยังไงต้องขออภัยนะครับ ก็หมุนหมุนไปจนสุด จนซอฟจนสุด แล้วก็มันเต็ม พอมันเต็มเสร็จปุ๊บ ผมก็ได้ทำการถอด หมุนเจ้าตัวนี้ออก นะครับ พอหมุนเจ้าตัวนี้ออกเสร็จปุ๊บ ทำการเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็เอา น็อตพร้อมกับ แหวนรองใส่เข้าไปให้เข้าที่เดิมนะครับ ขันให้แน่น จากนั้นผมก็ได้มาทดลองดู ก่อนหน้าที่ผมทดลองทำก่อนที่ผมได้ดูคลิป เกิดปัญหาตรงที่ว่าผมหมุนไป16ครั้งแล้ว16คลิกแล้ว ตัวนี้ยังไม่ขึ้นเลยครับ จนเนี่ยผมเติมอย่างที่ผมบอกก็คือผมใส่จนเต็มจนถึงซอฟต์สุด นะครับ จนเต็ม หลังจากนั้น ผลที่ได้นะครับ 1มีพี่ๆหลายคนสงสัยว่าการไล่อากาศไล่ยังไงก็ทำเหมือนที่ผมบอกเลยครับ ก่อนเราจะเปิดน็อต เราก็ทำการขันไปให้ซอฟต์สุด จากนั้น เราเปิดน็อตเสร็จเราก็ค่อยๆขัน hard ไปเรื่อยๆ ไล่อากาศออกให้มันออก จนน้ำมันไหลออกตรงนี้ แล้วเราก็หยุด แล้วเราก็ใส่ตัวเข็มเพื่อเติม จากนั้น เราก็หมุนต่อเพื่อให้อากาศเข้าไปในเข็ม ไล่ออกไป เมื่อไล่อากาศออกไปหมดปุ๊บเราก็ทำการกดเข็ม พร้อม ทั้งหมุนกลับมาทางด้านซอฟต์เพื่อให้เป็นการเติมน้ำมันไหลกลับเข้าไปพร้อมทั้งกดเข็มไปด้วย นะครับ กลับมาใช้งานได้ปกติครบ ต้องขอบคุณ ความรู้ดีๆจาก YouTube ของพี่ท่าน นั้นด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ